Girl, put your records on. Tell me your favorite song. Yeah.
สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กับพวกเราช่อง Champ Rider เหมือนเดิมนะครับทุกคน ในคลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาขับรถเล่นกันตอนกลางคืนนะครับที่เมืองหลวงของเรานะกรุงเทพมหานครครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่แยกจปรครับติดไฟแดงอยู่ครับเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่สนามหลวงนะครับไปชมความสวยงามของสนามหลวงยามค่ำคืนครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับพร้อมแล้วไปกันเลยครับทุกคน ตอนนี้ก็ 3:50 แล้วครับรถน้อยครับโล่งๆครับทุกคนติดไฟแดงนานๆจุดที่ปล่อยกี่วิ55 วิ <laughs> ยังถือว่าปานีอยู่นะ55 วิเนี่ย นี่ครับทุกคนซ้ายมือข้างหน้าของเราก็เป็นโลหะปราสาทครับ โหเปิดไฟประดับสวยมากครับตอนกลางคืน และข้างหน้าของเรานะครับก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ โอ้เปิดไฟประดับสวยดีเนาะ นี่ครับถึงแล้วครับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับทุกคน ตรงนั้นขวามือข้างหน้านั้นก็เป็นแมคโดนัลล์นะที่ biker ชอบมาจอดเล่นนะตรงสตรีวิทยา2เอ้ยสตรีวิทยาไม่มี2นี่ครับทุกคนเราตรงเข้าสนามหลวงครับ นี่ครับซ้ายมือข้างหน้าของเราก็เป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับสาธุ นี่ครับทุกคนถึงแล้วครับสนามหลวงนะครับด้านขวามือข้างหน้าของเรานี่เองนะ สนามหลวงเขาไม่ให้เข้าแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ ข้างหน้าก็เป็นวังครับแต่ตอนนี้วังปิดไฟหมดเลยเนาะ โอ้ วังปิดไฟอ่ะ โอ้ตรงนี้เขาก็ไม่ให้จอดถ่ายรูปเล่นแล้วเหรอ จอดถ่ายหน้ากลาโหมได้ไหมเนี่ยสหอตืบแน่เลยอะ มาเราวนมาตรงสนามหลวงกันอีกรอบครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะวนไปดูอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะว่าเลี้ยวขวาไม่ได้นะเขาน่าจะปิดถนนทำอะไรสักอย่างเนาะทุกคน ไม่ได้มานานมากแล้วครับ สนามหลวงเนี่ยแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขามีรั้วนะรั้วรอบขอบชิดครับเหมือนจะไม่ให้เราเข้าไปแล้วอะ นี่ไงมอธรรมศาสตร์อยู่ตรงนี้เนาะ ปิดหมดเลยครับทุกคนสนามหลวงงั้นเดี๋ยวเรามูฟไปที่เสาชิงช้ากันดีกว่าครับ เดี๋ยวว่าแต่ไปทางไหนเนี่ย <laughs> ไม่ได้มานานลืมทางหมดแล้วเนี่ยนี่ครับทุกคนข้างหน้าของเราก็เป็นวัดภูเขาทองนะครับที่อยู่ด้านหน้าเรานะ อันนี้เราวนมาอีกทีนะเราหลงทางครับ <laughs> ตอนนี้เราเข้ามาถนนดินสอครับทุกคน เดี๋ยวเราจะวิ่งไปหาเสาชิงช้านะครับไม่แน่ใจว่าถูกทางหรือเปล่า ก็ลองคลำทางดูนะครับ <laughs> ถึงแล้วครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถูกทางนะ ซ้ายมือก็เป็นลานคนเมืองนะครับเป็นที่ทำงานของอาจารย์ชัชชาตินะครับแล้วก็ข้างหน้าของเราเป็นเสาชิงช้านะครับตรงนู้นนู่นนะครับเสาชิงช้า เดี๋ยวเราไปจอดถ่ายรูปเล่นกันครับ ถึงแล้วครับทุกคนเสาชิงช้านะครับนี่ครับ วันนี้เข้าเมืองนะวันนี้เป็นเด็กเมืองวันหนึ่งครับ <laughs> นี่ครับทุกคนนี่ก็เป็นลานคนเมืองนะครับเป็นศาลาว่าการกรุงเทพนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถ่ายรูปตรงที่เสาชิงช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวกันที่ถนนเยาวราชกันต่อนะครับไปดูแสงสียามค่ำคืนนะเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านกันครับทุกคนคลิปนี้คลิปสั้นๆนะพาทุกคนมาเที่ยวนะครับในเมืองกรุงเทพมหานครของเรานะครับ ถนนเยาวราชก็ห่างจากเสาชิงช้าไปประมาณ2 โลครึ่งครับ2 กิโลครึ่งนะทุกคน อ๋อตรงนี้แยกเรือนจำ ตรงแถวๆนี้จะเป็นคลองถมแล้วทุกคนนี่ถนนหลวงแล้ว นี่นะขวามือคลองโอ่งอ่าง ทำไมเงียบจัง <laughs> เฮ้ยชาวแก๊งเราเว้ย93 93แก๊งเรา โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนเยาวราชแล้วนะครับโอ้โหสวยงามมากครับทุกคนนี่ครับแสงสีนะยามค่ำคืนของไชน่าทาวน์นะนี่ก็เป็นนะครับไชน่าทาวน์สกาล่าครับโอ้โหร้านอาหารจีนนะมีหูฉลามด้วย <laughs> กินไหมพี่เหน่งเราหูฉลามไปพี่เหน่งเดี๋ยวเราวนรถเล่นกันสักรอบครับแล้วเราก็กลับบ้านกันเนาะ โอเคไปโอ้โหคนเพียบเลยทุกคน เดี๋ยวผมขับช้าๆนะครับทุกคนให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศนะยามค่ำคืนครับของเยาวราชนะครับ โหรถติดจังเลย นี่ของกินเพียบเลยทุกคน จอดรถตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย มอเตอร์ไซค์จอดริมทางเนี่ยเนาะ จอดริมทางนี่แหละ โหของกินเยอะเลยทุกคน โอ้สตรีทฟู้ดเพียบเลยครับ เฮ้ยเขารออะไรกันน่ะพี่เหน่ง โอ้โหของกินเพียบ ต้องจอดอะต้องจอดแล้วก็เดินอะเนาะ เดี๋ยวไปรอบหน้าแล้วกันเดี๋ยวเรามาเดินกินกันดีกว่า วันนี้รู้สึกอิ่มนิดนึงครับพอดีเพิ่งไปล่อบุฟเฟ่กันมานะ <laughs> โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับพาทุกคนนะครับมาเที่ยวนะครับกรุงเทพยามค่ำคืนนะแล้วก็พาไปชมแสงสีของเยาวราชนะครับในตอนกลางคืนนะก็สวยงามนะเป็นแบบที่เห็นในคลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ